สวัสดีครับพบกับผม Shopkrabb นะครับในรายการคนสร้างตัวกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็อยากจะมาคุยให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคำถามเด็ดนะครับที่จะช่วยพลิกธุรกิจคุณนะครับให้โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาแค่หกเดือนนะครับผมต้องบอกว่า คำถามนี้เพียงแค่คำถามเดียวนะครับมันเปลี่ยนแปลงธุรกิจของผมไปตลอดกาลเลยนะจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรพิเศษใหม่ครับแต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นคำถามที่เราอ่ะไม่เคยถามตัวเราเองกันมากกว่านะครับหรือเราอาจจะมองข้ามคำถามนี้ไปในการสร้างธุรกิจของเรานะครับผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าคำถามนี้นะครับคือคำถามว่าทำไมคนอื่นต้องซื้อสินค้าหรือบริการจากคุณ แล้วไม่ไปซื้อกับที่อื่น เคลียร์คำถามไหมเอาอีกครั้งนะทำไมลูกค้าของคุณน่ะจะต้องซื้อสินค้าบริการจากคุณแล้วไม่ไปซื้อกับเจ้าอื่น คำถามนี้สำคัญมากนะครับถ้าคุณสามารถตอบปัญหาตอบคำถามนี้ได้ทั้งประโยคนะ เฮ้ยว่าทำไมลูกค้าเนี่ยเขาต้องซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยจากเราเท่านั้นแล้วแบบไม่หันไปมองเจ้าอื่นอีกเลยนะครับนั่นหมายความอะไรครับหมายความว่าคุณต้องมีจุดเด่นอะไรบางอย่างในสินค้าหรือบริการของเราถูกไหมครับคุณต้องมีสิ่งที่คนอื่นไม่มีคุณต้องมีสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นคุณต้องมีสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกเลยนะครับหลายคนนะอาจจะให้เวลาหรือบางทีอาจจะทุ่มเททั้งเม็ดเงินต่างๆนะครับลงไปในการ พี อาร์ ลงไปในการทำ Marketing ลงไปในการทำ เอ่อทำเพจทำ YouTube ทำออนไลน์ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในการโปรโมตต่างๆแต่ลืมหันกลับมาพิจารณาว่าไอ้ตัวสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยมากน้อยกว่าชาวบ้านแค่ไหน ถูกไหมถ้าวันนี้นะครับคุณสามารถพัฒนาสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยให้โดดเด่นและแตกต่างกว่าเจ้าอื่นทุกเจ้าในตลาดให้เป็น the best ที่สุดในตลาดได้ เชื่อผมนะครับ ธุรกิจคุณจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือมันมีคำกล่าวอย่างนี้นะผมเชื่อในคำกล่าวนี้นะครับว่าถ้าอาหารคุณอร่อยไม่ว่าคุณจะตั้ง location อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องรองครับคนจะสามารถไขว่คว้า หาทางไปกินร้านของคุณให้จนได้นึกออกไหมแต่ถ้าวันนี้ อาหารของคุณนะครับ ห่วยแตกนะครับหรือเป็นแค่แบบระดับกลางๆแม้ว่าคุณจะตั้งอยู่ในทำเลที่ดีมีการโปรโมทร้านที่ดีสุดท้าย คนจะเข้ามาร้านคุณแต่วันหนึ่งพอเขาได้เข้ามาชิมสินค้าได้เข้ามาชิมบริการของคุณแล้วแล้วเขาเกิดไม่ประทับใจอ่ะนึกออกไหมหรือว่าเขารู้สึกว่าเออมันก็งันๆน่ะถูกไหมครับเหมือนเหมือนกับร้านอื่นอย่างเงี้ยสุดท้ายวันหนึ่งเขาเหล่านี้ก็ทำไงครับเขาก็จะจากไปไม่กลับมาซื้อซ้ำนึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องพัฒนาตัวสินค้าหรือบริการของคุณนะให้โดดเด่นกว่าคนอื่นให้ดีที่สุดในตลาดให้เป็น top one นึกออกไหมให้เป็นยอดพีระมิดบนสุดของ sector หรืออุตสาหกรรมของคุณให้จงได้ถ้าคุณทำแบบนั้นได้จนไม่สามารถมีใครมาแข่งกับคุณได้ นะครับ หรือทำให้ลูกค้าสามารถตอบได้ตลอดว่า วันนี้ที่ฉันมาซื้อบริการร้านนี้ เพราะเหตุผลแบบนี้รู้ไหมเพราะร้านอื่นไม่มี รู้ไหมครับ จนทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องซื้อจากเราเท่านั้น แล้วเขาไม่ไปซื้อกับคนอื่น พอเห็นภาพไหมครับนะผมอยากให้พวกเรานะครับ ใครที่กำลังสร้างธุรกิจอยู่หรือสร้างตัวหรือว่ากำลังทำฟรีแลนซ์หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะลองเอาคำถามเนี้ยไปปรับใช้กับธุรกิจเราดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะช่วยสร้างโมเมนตัมที่ดีให้เกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณได้อย่างแน่นอนครับ